สวัสดีค่ะ
วัน
วันนี้หญิงจะพามาทำเมนูสุดเบสิกเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกกะปิค่ะเพราะว่าหญิงมีเคยกุ้งอร่อยๆจากแบรนด์หร่อยนะกุ้งค่ะ
ค่ะ
มีด้วยกันถึงสามสูตรเลยนะคะ หญิงก็จัดการเด็ดชะอมนะคะ แล้วก็ใช้มะเขือยาวค่ะ หั่นเฉียงๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหญิงจะนำไข่มาใส่แล้วเดี๋ยวนำไปทอดค่ะ หญิงใส่ไข่ไปประมาณสามฟองนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะในส่วนของชะอมก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
หญิงใส่ไข่ไปสี่ฟองค่ะชะอมหญิงจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยแล้วก็รสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหญิงจะเตรียมเอาไปทอดนะคะ เตรียมในส่วนของปลาสลิดด้วยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ซับน้ำปลาสลิดแห้งดีแล้วนะคะ หญิงก็จะนำเขามาแล่ค่ะ จะแล่เอาแต่เนื้อเขาแบบนี้นะคะ ค่อยๆแล่ออกทั้งสองด้านเลยนะคะ แล่ไม่ยากค่ะ ในส่วนของก้างปลานะคะ ทีแรกหญิงว่าหญิงจะทิ้งค่ะ แต่ก็เสียดายค่ะหญิงก็เลยตัดคีบเขาออกให้หมดนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหญิงจะนำไปทอดด้วยค่ะ มาเริ่มทอดกันเลยนะคะ หญิงจะทอดมะเขือยาวชุบไข่ก่อนค่ะหญิงจะไม่ทอดแบบใส่แป้งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหญิงจะชอบกินแบบนุ่มๆค่ะ มะเขือยาวชุบไข่ของเราเหลืองดีแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนเลยนะคะ ทอดในส่วนของชะอมไข่ของเราต่อกันเลยค่ะ ทอดจนกว่าชะอมไข่ของเรานะคะ เหลืองกรอบดูน่ากินเลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ และหญิงก็จะต่อด้วยการทอดปลาสลิดต่อเลยค่ะ ทอดจนเนื้อปลานะคะ ด้านล่างมีความสุกเหลืองนะคะ แล้วค่อยกลับด้านค่ะสุกเหลืองดีแล้วนะคะ
ค่ะ
คีบขึ้นใส่จานไว้ได้เลยค่ะ หญิงทอดก้างปลาต่อเลยนะคะมานะคะ
ต่อ
หญิงจะลวกกุ้งค่ะ ลวกแค่พอสุกนะคะตำกันเลยนะคะ
เริ่ม
หญิงใส่พริกขี้หนูลงไป ตามด้วยกระเทียมนางเอกของเราลงไปค่ะ
และ
เคยกุ้งเนื้อหยาบสูตรต้นตำรับค่ะ กลิ่นเคยของแบรนด์หร่อยนะกุ้งนี่หอมดีมากๆเลยค่ะและหญิงจะใส่เคยกุ้งเนื้อหยาบนะคะ
และ
สูตรกลมกล่อมลงไปด้วยค่ะ ลองดูเนื้อเขากันแบบใกล้ๆนะคะ เนื้อแบบนี้คือหญิงชอบมากเลยค่ะ สูตรนี้คือสูตรโปรดของหญิงเลยนะคะ นอกจากเคยกุ้งแล้วนะคะ เขายังมีน้ำพริกกุ้งฟูค่ะ สูตรเผ็ดมาก เผ็ดกลาง แล้วก็เผ็ดน้อยค่ะ รวมถึงน้ำปลาหวานมันกุ้งทางแบรนด์ก็มีจำหน่ายนะคะเริ่มตำกันเลยนะคะ
ค่ะ เริ่ม
หญิงก็จะตำให้พริกละเอียดนิดนึงค่ะ ตามด้วยการบีบมะนาวลงไปนะคะ หญิงก็จะใส่มะนาวลงไปเยอะหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำให้เขาเข้ากันอีกหนึ่งครั้งค่ะ และหญิงก็จะเริ่มฝานมะเขือลงไปนะคะ หญิงจะใช้เป็นมะเขือสีเหลืองค่ะ แล้วก็มะเขือสีม่วงนะคะ และหญิงก็จะใส่มะเขือพวงลงไปด้วยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบนะคะ ชิมรสดูค่ะ และหญิงก็จะใส่กุ้งที่หญิงลวกไว้ลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่น้ำลวกกุ้งลงไปนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ ชิมรสดูนะคะ ถ้าอร่อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูน้ำพริกกะปิกุ้งสดของหญิงในวันนี้ค่ะ สีสันหน้าตาก็ออกมาน่าทานมากเลยนะคะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะ หญิงจะบอกว่าเคยกุ้งจากแบรนด์หร่อยนะกุ้ง เขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตักน้ำพริกของเรานะคะ ใส่ชามนะคะ แล้วก็ประดับตกแต่งด้วยกุ้งที่ลวกไปแล้วอีกสักเล็กน้อยค่ะ มาเตรียมในส่วนของอาหารทอดของเรานะคะ หญิงก็จะวางปลาสลิดให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หญิงว่าดูน่ากินดีค่ะ ตามด้วยมะเขือยาวนะคะ แล้วก็ไข่ชะอมของเราค่ะ หญิงก็จะค่อยๆตัดนะคะ ให้เขาเป็นชิ้นที่ขนาดกินง่ายค่ะ หญิงขอไปเปิดตู้เย็นนะคะ หาผักสดที่จะมากินกับเมนูน้ำพริกของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินแล้วค่ะ แล่ปลาสลิดแบบนี้นะคะ หญิงจะบอกว่าทอดแล้วสามารถกินได้ทั้งก้างแล้วก็เนื้อเลยค่ะ แต่ต้องทอดก้างเขาให้กรอบๆนิดนึงนะคะ หญิงจะบอกว่าเคยกุ้งจากแบรนด์หร่อยนะกุ้ง ตอนนี้นะคะเป็นเคยกุ้งที่หญิงโปรดมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำเมนูอะไรนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแกง เป็นเลียง หรือเอามาตำน้ำพริกกลมกล่อมถูกปากถูกใจหญิงมากๆเลยค่ะ เคยกุ้งจากแบรนด์หร่อยนะกุ้งนะคะ เขาใช้กุ้งแบบเป็นตัวๆค่ะ หมักกับเกลือทะเลนะคะ ในระยะเวลาที่ไม่นานมากค่ะ ทำให้รสชาติไม่เค็มเหมือนกะปิทั่วไปค่ะ ทางแบรนด์นะคะ เขาทำกันแบบไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส และไม่ใส่สารกันเสียด้วยค่ะรวมถึงรสปรุงแต่งต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางแบรนด์ไม่ใส่เลยค่ะ รสสัมผัสที่ได้นะคะ จะเป็นกุ้งแบบเน้นๆเลยค่ะ ทางแบรนด์มีสูตรเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ คือสูตรที่นำเคยกุ้งนะคะ หมักกับเกลือหิมาลายันค่ะ ตอนที่ตำน้ำพริกนะคะ แฟนแซวว่าตำเยอะเหมือนตำให้ทั้งหมู่บ้านค่ะ กินไปกินมานะคะ สองคนแทบหมดชามเลยเคยกุ้งจากแบรนด์หร่อยนะกุ้งความอร่อยหญิงขอรับประกันเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือหน้าตาของน้ำพริกกุ้งฟูค่ะ อย่าลืมหาซื้อมาลองกินกันดูนะคะ หญิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ